สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าดูแลแบบพันธานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องข้าวหอมค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอ ห้า สิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับโคมเกลือหิมาลัยนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ อยากจะบอกว่าไร่นาฟ้าเอ็นดูของเรานะคะ มี TikTok นะคะ จริงๆก็มีมานานแล้วนะคะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามมีอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนนะคะ ก็ช่วยกันไปกดติดตามนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันจะถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามเลยนะคะ จะได้ไลฟ์สดกันใน TikTok กันได้ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ ห้าสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับโคมเกลือหิมาลัย หนึ่ง โคมเกลือหิมาลัยเกิดมาจากไหน โคมเกลือหิมาลัยนะคะ เกิดมาจากเกลือที่ทับถมกันมานานเป็นเวลาพันพันปีกันเชียวนะคะ ก็คือทับถมกันจนกลายเป็นหินนะคะ ที่เรารู้จักกันในชื่อหินเกลือนะคะ แล้วก็ได้นำมาประยุกต์เป็นโคมเกลือหิมาลัยนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ ที่เราส่งจำหน่ายทั่วโลกเลยกันทีเดียวนะคะ สอง ขนาดของโคมเกลือที่เหมาะกับขนาดห้อง หรือพื้นที่หน่วยเป็นตารางเมตรนั่นเองค่ะ คือว่านะคะก่อนที่เราจะซื้อโคมเกลือหิมาลัยไปนั่นเองนะคะ เราก็ควรจะดูขนาดห้องของตัวเองก่อนนะคะ ว่ากว้างกี่ตารางเมตรนั่นเองค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานที่และพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าเราต้องดูด้วยนะคะว่าเราชอบแสงแบบไหนเช่น ถ้าเราจะชอบแสงแบบ จ้าๆนะคะ ก็แนะนำสีขาวได้เลยค่ะ หรือแต่ถ้าหากเราชอบสีที่แบบพอเหมาะพอสมนะคะ แดงๆจ้าๆเข้มๆแบบประมาณสีนี้นะคะ ก็ได้นำเป็นโคมเกลือสีชมพูนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราชอบแบบมืดๆแบบมืดๆไม่ชอบแสงรบกวนแต่ต้องการผลประโยชน์จากโคมเกลือนะคะ แนะนำเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ก็สำหรับ ตัวหนูนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวก็คือชอบสีดำที่สุดข้อนั่นเองนะคะ ขนาดห้องนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะได้ราคาที่เหมาะสมที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขนาดกันเลยค่ะ ว่าเหมาะสมกับกิโลหรือตารางเมตรหรือตารางกิโลเท่าไหร่เหมาะสมกับห้องตารางเมตรเท่าไหร่นะคะ สองถึงสามกิโลขึ้นไปเหมาะสำหรับห้อง สิบถึงสิบสอง ตารางเมตรค่ะ สามถึงห้ากิโลขึ้นไปเหมาะสำหรับห้อง สิบสองถึงสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ ห้าถึงเจ็ดกิโลขึ้นไปเหมาะสำหรับห้อง สิบสี่ถึงสิบหก ตารางเมตรค่ะ เจ็ดถึงเก้ากิโลขึ้นไปเหมาะสำหรับห้อง สิบหกถึงสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ เก้าถึงสิบสาม กิโลขึ้นไปเหมาะสำหรับห้อง สิบ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตารางเมตรค่ะ สิบสาม ถึงสิบเจ็ด กิโลขึ้นไปเหมาะสำหรับห้อง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตารางเมตรค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบห้า กิโลขึ้นไปเหมาะสำหรับห้อง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด ตารางเมตรค่ะ หากขนาดห้องมีขนาดใหญ่กว่าโคมเกลือที่กำหนดไว้นะคะ ก็ควรจะวางโคมเกลือไว้ในสถานที่ที่เราอาศัยอยู่มากที่สุด หรือสถานที่ที่เรานอน เช่นแถวข้างเตียง หรือโซฟาสถานที่นั่งเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ สาม ประโยชน์และการเก็บรักษาของโคมเกลือหิมาลัย สามจุดหนึ่ง ประโยชน์ของโคมเกลือหิมาลัย ช่วยให้เกิดการผ่อนคลาย ช่วยให้มีสมาธิ และช่วยบรรเทาอาการไมเกรนหรือปวดหัวค่ะ ช่วยให้ผู้ป่วยโรค หอบ หืด หายใจได้โล่งขึ้น และสะดวกยิ่งขึ้น และช่วยลดจำนวนแบคทีเรียใน อากาศภายในบ้านด้วยค่ะ สามจุดสอง การเก็บรักษาโคมเกลือหิมาลัย โคมเกลือหิมาลัยจะมีคุณสมบัติในการดูดน้ำ จึงไม่ควรนำไปวางในที่มีในสถานที่ที่มีความชื้นมากจนเกินไป แต่หากโคมเกลือหิมาลัยบังเอิญไปเปียกน้ำขึ้นมาก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไฟจากโคมเกลือหิมาลัยเนี่ยค่ะของเรานะคะ ก็จะทำให้น้ำแห้งไปเองนะคะ แต่ถ้าให้ดีก็คืออย่าปล่อยให้โคมเกลือหิมาลัยเปียกเลยนะคะ สี่ รูปแบบของโคมเกลือหิมาลัย โคมเกลือหิมาลัยของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบเลยไม่ได้มีแค่ลายแบบอิสระแบบนี้นะคะ ก็จะมีรูปแบบอื่นบ้างนะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ก็จะมีในแบบที่รับประทานได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น เกลือชมพูหิมาลัยนะคะ เป็นแบบแบบป่นละเอียดบดละเอียดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ราคากิโลละร้อยเองนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบเลย ก็จะมีเกลือดำด้วยค่ะ ก็จะมีทั้งแบบกินได้แล้วก็แบบเป็นโคมเกลือด้วยนะคะ ก็จะมีหลายลวดลายเลย เช่น ถ้าจะเป็นพีระมิดนะคะ ราคาก็จะต่างกันไปในอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่พีระมิดจะมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ รูปทรงคล้ายๆหยดน้ำนะคะ สวยทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ข้อที่ห้า เอ๊ะ เดี๋ยวทุกคนดูจะมาถึงขนาดนี้แล้วทุกคนคงอยากซื้อกันมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าเราสามารถสั่งซื้อโคมเกลือหิมาลัยหรือเกลือหิมาลัยได้จากที่ไหนนำเสนอเลยนะคะ สปอนเซอร์เข้าอยู่แล้วแน่นอนเลยค่ะ ที่นี่เลยค่ะไร่นาฟ้าเอ็นดูนะคะ ตอนนี้จัดตั้งเป็นบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะ อาณาจักรไร่นาฟ้าเอ็นดูนะคะ ไร่นาฟ้าเอ็นดูของเราก็จะมีทั้งเพจ TikTok YouTube นะคะ อย่าลืมไปติดตามให้ครบทุกอันเลยนะคะ ทั้งเพจ TikTok แล้วก็ YouTube เลยนะคะฝากไปกดติดตามด้วยค่ะ แล้วก็หากทุกคนต้องการที่จะสั่งซื้อโคมเกลือหิมาลัยในรูปแบบต่างๆนะคะ สั่งซื้อได้ที่ไร่นาฟ้าเอ็นดูเลยนะคะ มีทุกรูปแบบที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ พร้อมบริการที่ดีนำเสนอว่าโคมเกลือรูปแบบไหนอันไหนเหมาะสำหรับคุณและช่วยเป็นที่ปรึกษาปัญหาว่าอ่าโคมเกลือที่ซื้อมาแล้วมันอ่าอันนี้ทำอะไรไม่ดีด้วยนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้นะคะ หากอยากจะถามอะไรข้ออยากทราบข้อมูลอะไรก็มาดูได้ที่เพจไร่นาฟ้าเอ็นดูได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย